รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์
สัปดาห์ที่แล้วครับท่านผู้ชมเราคุยเรื่องมะเฟืองกันไปนะพี่เก่งนะ
ครับผม
คุยถึงเรื่องวิธีการตอนกิ่ง การเตรียมดินเคล็ดลับในการปลูกมะเฟืองการดูแลการให้ปุ๋ยที่ดีต้องทำยังไงอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสัปดาห์นี้ครับจะเป็นเรื่องของฝรั่งกิมจูครับพระเอกอีกหนึ่งอย่างของพี่เก่งนะถามพี่หน่อยว่าความพิเศษของฝรั่งกิมจูมันเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็คือฝรั่งกิมจูเนี่ยปกติก็จะมีรสชาติที่กรอบหวานอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่นี้พอเรามาทำเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะทำให้มีความรสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้นไปกลิ่นของผลไม้มันก็จะมีมากขึ้น
คือเราเป็นคนซื้
ครับ
อทานบางทีเราอาจจะดูไม่ออกว่าแบบไอ้ฝรั่งที่เคมีกับฝรั่งอินทรีย์
ครับ
เราจะรู้เลยได้ยังไงครับว่ามันต่างกันยังไง
ผิวไม่สวยเหมือนเคมีนะครับก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรสชาติเวลาเราชิมแล้วเนี่ยถ้าเราเคยทานที่เป็นเคมีแล้วก็อินทรีย์แล้วสามารถจะแยกได้
ยังไงพี่
ถ้าเป็นเคมีเนี่ยมันจะมีน้ำเยอะ นะครับแล้วก็เนื้อนิ่มแต่ถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยเนื้อจะแข็งกรอบหวานครับเนื้อจะแน่น
ใครๆก็ขายฝรั่งกิมจูทำไมเรายังขายได้อยู่
ก็เพราะว่าเราทำเป็นอินทรีย์นี่แหละครับเพราะช่วงนี้ประเทศเราก็เทรนด์สุขภาพมาแรงครับใครก็อยากที่จะรักษาสุขภาพนะครับ
ครับ
ก็คือผลไม้เราเป็นผลไม้ที่ ปลอดสารพิษจริงๆไร้สารพิษจริงๆ
คือรสชาติก็ดีกว่าปลอดภัยกว่า
ทำ ใช่ครับ ใช่ครับก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทำให้เราสามารถขายได้ครับตลาดก็เปิดกว้าง ครับ
นะฮะว่าแต่ฝรั่งของพี่อยู่ตามแถวไหนบ้างครับ
เดี๋ยวต้องลงโฟมไปครับต้องเข้าไปในสวนนะครับ
ลงโฟม
ครับเรือโฟมนี่เป็นเรือโฟมครับ
อันนี้คือ เรือโฟมนะฮะ
ครับ
เหมือนแผ่นดินลอยน้ำได้นะฮะวันนี้ผลเป็นไงบ้างพี่หน้าร้อนแบบนี้ฮะฝรั่งของเราเป็นไงบ้าง
ครับ หน้าร้อนๆอย่างนี้ก็ ฝรั่งมันก็ออกปกติครับ
ออกได้นะ
ออกได้ครับ
ปกติ
ครับ
สวยงาม
เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ออกตลอดอยู่แล้วครับ
โอเคโอเคเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมานะฮะชมสวนฝรั่งกิมจูของพี่เก่งกันนะครับพร้อมทั้งคุยถึงวิธีดูแลรักษานะการให้ปุ๋ยการปลูกยังไงบ้างเคล็ดลับทั้งหมดของการดูแลฝรั่งกิมจูให้ขายได้แม้แต่วันที่ตลาด
ครับ
ขายฝรั่งกันเต็มไปหมดเราก็ยังขายได้ สักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน
สนับสนุนโดย Super Aminoprotein สูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลัง ล่องเรือโฟมนะฮะชมสวนครับผม สวนฝรั่งของพี่เขานะครับฝรั่งกิมจูครับซึ่งบอกได้เลยว่าร้อนมากครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาถ่ายทำกันอยู่นี้นะฮะ ตอนนี้นะฮะ เป็นเวลาบ่ายโมงนะฮะบ่ายโมงของ ปลายเดือนเมษาที่ร้อนสุดๆนะฮะแต่เหมือนเรามาล่องเรือกันที่ เวนิสครับผมเหมือนเราล่องเรือกันอยู่ที่แม่น้ำเวนิสครับมาจูจีฮะนี่ก็เป็นกัปตันเรือของเราครับ คุณเก่งของเรานะฮะ ครับ พี่เก่งครับนี่จะทำอะไรก็ทำครับอยู่ดีก็พาพายเรือมาแล้วก็มายืนซุกอยู่ในต้นไม้นี้แคบเหลือเกินครับพี่ครับ อ้าวพี่เก่งครับผม
ครับ
ต้นฝรั่งกิมจูฮะนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่นะฮะ นี่อย่างนี้นะให้ท่านผู้ชมเห็นลูกนะนี่
อืม เอาไม่สวย
นะทีนี้ครับพี่ถามพี่หน่อยครับว่าทำไมฝรั่งกิมจูมันถึงเป็นที่นิยมอะครับ
ครับก็มีรสชาติที่กรอบหวานครับอร่อยครับ
น่าจะอร่อยอันดับต้นๆของฝรั่ง
อร่อยอันดับต้นๆของฝรั่งครับตอนนี้เป็นที่นิยมกันครับ
ฮะ ละทีนี้ครับตลอดเวลาที่เราพายเรือมาเราเห็นฝรั่งของพี่ ออกลูกเต็มไปหมดนะพี่นะ
ครับ
มันมีวิธีการดูแลยังไงบ้างครับ
ก็รดน้ำเช้าเย็นครับ
ครับ
ทุกวันใส่ปุ๋ยหลังจากที่เราห่อแล้วเราก็ใส่บำรุงต้นห่อแล้วก็บำรุงผล
เราต้องใส่ปุ๋ยบ่อยแค่ไหนครับ
ก็เราก็จะดูจากความต้องการของต้นไม้
อือฮึ
ดูว่าอย่างเช่นเรามันมีลูกเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะใส่ทันทีเลยเพื่อที่จะบำรุงลูกเราก็ต้องรู้ว่าต้นไม้เนี่ยต้องการปุ๋ยตอนไหนในช่วงไหน
สำหรับพี่อ่ะพี่ใส่บ่อยแค่ไหน
ฝรั่งนี่มันจะออกตลอดมันเป็นรุ่นๆนะผมก็จะใส่ในช่วงที่เขามีลูกเยอะๆครับ
ตอนหนึ่งรุ่นเราใส่ปุ๋ยกี่ครั้งครับ
2 เดือนเราก็ใส่สักครั้งหนึ่ง
2 เดือนครั้งก็พอแล้ว
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นปุ๋ยพื้นมันอยู่ได้นานเรารดน้ำมันก็ค่อยละลายไปต้นไม้ก็ได้กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่เหมือนเคมีเคมีนี่รดปุ๊บเดียว
อ่า ฮะ
ไม่กี่วันก็หมดแล้วถึงได้เปลืองต้นทุนไงราคาสูงก็ต้องใส่บ่อย
คือแสดงว่าจริงๆแล้วการดูแลนี่ก็ไม่ได้ยาก
ไม่ยากครับถ้าเรารู้วิธีนะ
แค่รดน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
อินทรีย์ที่ดีแล้วก็ ใส่ก็ไม่ต้องบ่อย
ใช่ครับ
ใส่ที2 เดือนครั้ง
ครับ
ก็โอเคนะพี่นะ
ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของพวกเพลี้ยพวกอะไรเงี้ยพวกเพลี้ยพวกแมลงก็ใช้น้ำหมักชีวภาพใช้ฮอร์โมนผลไม้เงี้ยฉีดเพื่อจะให้ทางใบบ้างอะไรบ้าง
อ่า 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 อ่าฮะ
ครับฝรั่งนี่ศัตรูที่สำคัญคือเพลี้ยแป้งพวกเพลี้ยแป้งครับ
เพลี้ย ผมถามเพื่อประดับความรู้เราเจอชมพู่มาแล้วเราเจอมะเฟืองมาแล้วใช้พลาสติกถุงพลาสติกห่อปกติมา
ครับครับ
ทำไมพอเป็นฝรั่งเราต้องมีกระดาษห่อด้วยแบบนี้นี่
ครับ
เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับคือเกษตรกร ยุคเก่าๆหรือที่ทำกันมานานๆคงรู้ดีอยู่แล้วนะฮะแต่สำหรับเกษตรกรหน้าใหม่หรือใครที่คิดจะมาทำเกษตรกรนะฮะช่วย บอกเขาเป็นวิทยาทานหน่อยครับนี่ฮะก็เอาถุงพลาสติกห่อชั้นหนึ่งนะครับนะฮะเหมือนชมพู่ เหมือนชมพู่เหมือนมะเฟืองที่เราดูกันไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
แต่เราก็มีนี่ฮะกระดาษห่ออีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับ
มันคืออะไรครับทำไมต้องเอากระดาษห่อครับ
ทีนี้ฝรั่งนี่มันไม่เหมือนผลไม้ชนิดอื่นครับถ้าเราห่อเขาเข้าถุงเนี่ยเวลาเจอแสงแดด
ฮะ
ลูกเขาจะไหม้หมดเลย
อืม
แดดจะเผาแล้วไหม้พอไหม้ปุ๊บนี่มันก็จะเกิด เป็นไตแข็งกินไม่อร่อยผิวมันจะด้านเพราะฉะนั้นเลยต้องเอากระดาษ
อืม
ป้องกันแสงแดด
อืม จริงๆแล้วคือกระดาษบังแดด
และกระดาษก็ช่วยในเรื่องของความขาวถ้าไม่โดนแดดแล้วอยู่อบๆอย่างนี้ผิวเขาจะขาวเนียน ครับ
รู้วิธีดูแลรักษา ฝรั่งกิมจู
ครับ
ของพี่เก่งไปแล้วนะครับซึ่งพี่เก่งบอกว่าจริงๆแล้วเป็นการดูแลที่ง่าย นะก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแค่เอาใจใส่กับมันหน่อย
ครับ ใช่
มันรดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยที่ดีปุ๋ยก็ไม่ต้องให้บ่อยนะปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีก็2 เดือนใส่ครั้งหนึ่งก็อยู่ได้
อืม
นะฮะคือถ้าไปใช้เคมีก็ โอเคอาจจะเห็นสีสวย
ครับใช่
นะฮะถ้าเป็นฝรั่งนะฮะอาจจะดูสีสวยอะไรไปแต่ใช้ไปใช้ไปดินก็พัง
ดินก็พัง
ดินก็พังฮะ
ใช่ครับ
ก็คือกลายเป็นหนักกว่าเดิมอีกนะ
หนักกว่าเดิม
ดินพังต้นไม้อายุสั้นนะพี่นะปุ๊บปุ๋ยก็อยู่ได้ไม่นานอีก
ครับ ใช่
ใช้ปุ๋ยเคมี
มีแต่ข้อเสีย
นะลดไปปุ๊บก็ลดน้ำก็รีบกิน
ครับ
นะต้นไม้กินหมดเร็วกินไม่หมดก็ระเหย
ใช่ครับ ใช่ระเหยหมดอีก ครับแต่ว่าพวกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันไม่ระเหยมันก็อยู่กันยาวๆ
อยู่กันยาวๆ
ทำให้มันกินไปเรื่อยๆทีนิดทีนิดต้นไม้ก็ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ครับ
เอาละครับเราก็คุยเรื่องวิธีการดูแลรักษาฝรั่งกิมจูนะฮะเคล็ดลับของพี่เก่งกันมาแล้วนะครับมาถึงสวนฝรั่งครับวันนี้ฮะ
ครับ
เราเก็บฝรั่งกันดีกว่าพี่
ครับผม
และขอชิมหน่อยนะฮะเดี๋ยวสักครู่เรากลับมาชมกันครับว่าฝรั่งกิมจูของเซียนคนนี้ฮะจะหน้าตาเป็นยังไงครับรสชาติเป็นยังไงครับสักครู่ครับรู้หรือไม่นอกจากพืชจะสามารถรับสารอาหารได้จากดินโดยผ่านทางรากแล้วยังมีวิธีที่พืชจะสามารถรับสารอาหารโดยตรงทางใบได้อีกด้วยอย่างเช่นการใช้
ได้
Super Aminoprotein น้ำสูตรเข้มข้นที่มีเลือดปลาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญซึ่งอุดมไปด้วยอะมิโนโปรตีนมีไนโตรเจนที่สูงมีสารอาหารต่างๆทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองที่จำเป็นต่อพืชอย่างครบถ้วนโดยใช้ฉีดพ่นทางใบโดยตรงจะทำให้พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันทีไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงช่วยในการเจริญเติบโตของพืชทุกส่วนทำให้พืชแข็งแรงสมบูรณ์โตไวต้านทานโรคได้ดีช่วยให้พืชที่เกิดโรคฟื้นตัวเร็วและกลับมาแข็งแรงขึ้นอีกครั้งทำให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพอีกด้วยครับ ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินในช่วงที่3นะครับสนับสนุนโดยปุ๋ยอินทรีย์ที่มีสารสกัดจากเลือดปลาตราซุปเปอร์ครับผมนะฮะแล้วตอนนี้ครับต้องยังอยู่กับพี่เก่งนะฮะที่สวนแห่งนี้นะครับแต่มาอยู่กันในเรือ กลางคลองครับพี่พาผมมาคุยที่นี่ทำไมครับพี่ครับ
มันร่มรื่นดีครับ
ร่มนี่แดดร่มเหรอครับ
เรือล่มครับ
ว้าย ตลกซะด้วยเป็นไง มาถึงเรื่อง พระเอกของเราในวันนี้บ้างครับฝรั่งกิมจูนะฮะนี่ก็คือลูกที่เก็บมานะ
ครับ
จากตะกี้นี้นั่นเองครับ ฝรั่งที่ดีครับพี่รสชาติต้องเป็นยังไงครับ
หวานกรอบครับกรอบฟู
ช่วยอธิบายคำว่ากรอบฟูหน่อยพี่
กรอบฟูก็คือผิวนอกกรอบข้างในก็นิ่มนิดๆมันฟูๆครับจะทำให้กินแล้วแบบกรอบนอกนุ่มใน
เอาละ นี่ลองชิมดูนะครับฝรั่ง
เข้ามือนะ
ไม่สลับด้านครับ อร่อยครับพี่ครับ
ครับ
ผมไม่ได้เอาเม็ดออกผมจะเป็นไส้ติ่งนะพี่
เป็นครับ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ยพี่หาเรื่องผมตลอดเวลา เอาละได้ชิมฝรั่งแล้วครับอย่างที่พี่เขาบอกนะครับกรอบนอกนุ่มในแต่พอกินแล้วปุ๊บจะเข้าใจคำว่ากรอบฟูที่พี่เขาบอกเนาะกรอบแล้วมันดูฟูๆนะท่านผู้ชมนะสุดยอดอันนี้คือต้อง เป็นอินทรีย์เท่านั้นหรือเปล่าครับถึงเป็นแบบนี้
ถ้าเป็นเคมีมันก็พอมีครับแต่ว่าพอเป็นอินทรีย์แล้วรสชาติมันก็จะอร่อยกว่าหน่อย รสชาติอร่อยกว่า
หวานกว่า
ครับ
มีความหวานความกรอบ
มันจะมีกลิ่นของฝรั่งครับพอเราไม่มีสารเคมีมันจะทำให้กลิ่นผลไม้อะชัดเจนขึ้น ครับ
ทีนี้ครับพี่ผลไม้ของพี่ทั้งหมดฮะ ทั้งสวนเนี่ยฮะจริงๆอยู่บนพื้นที่ที่7 ไร่นะครับ7 ไร่นี่จะว่ากันไปตามตรงก็ไม่ได้เยอะมากมายนะพี่นะแต่
ครับ
เป็น7 ไร่ที่พี่ปลูกได้หลากหลายเหลือเกิน
ครับ
นะเท่าที่เราเห็นนะครับก็มีมะเฟืองและฝรั่งกิมจูนะฮะเห็นชมพู่ด้วย
ครับ
เห็นกระท้อนด้วย
มีมะปราง
มะปรางอีก
มีมะม่วง
มะม่วง
10 กว่าสายพันธุ์นะครับ
อ่ะฮะ
ครับ
เพียบเลยนะครับเรียกว่าใช้พื้นที่
ครับ มีชมพู่มะเหมี่ยว
หมูชมพู่มะเมียวอีก
มีมะพร้าวน้ำหอมก็มีครับ
มะพร้าว นะฮะ
กล้วยหอมกล้วยน้ำว้า
กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าโอ้นี่10 กว่าแล้วนะพี่นะ
ครับ
10แล้วนะ
ชมพู่ก็ไม่ได้มีพันธุ์เดียวมี5สายพันธุ์ ครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอยู่บนพื้นที่เพียง7 ไร่นะจะว่า คือจะว่าใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดที่ปลูกได้ขนาดนี้
ใช่ครับ
นะพี่นะ
ใช่
เรียกว่าใช้พื้นที่คุ้มใช้พื้นที่คุ้มและเป็นประโยชน์ที่สุดทุกตารางนิ้วนะเพราะว่าทำการเกษตร7 ไร่แต่สามารถขายได้ทั้งปีและมีรายได้มากทุกเดือน
ครับ
นะพี่นะ พี่ขายที่ไหนฮะขายเองหรือเปล่าครับหรือยังไง
ก็ไปขายเองที่ตลาดสุขใจครับตลาดสุขใจสวนสัมภารครับ
คือตลาดสุขใจนี้เป็นตลาด
เป็นตลาดออร์แกนิกครับ ครับที่ เปิดขึ้นมาเพื่อจะให้เกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ทำออร์แกนิกอย่าง
อ่าฮะ
100% เนี่ยไปขายกัน
อ่า
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนวันธรรมดาเนี่ยเพราะว่าความเป็นเกษตรกร ก็จึงต้องใช้เวลาวันทำสวน
อ่าฮะ
เพราะว่าเราจะไปขายทุกวันไม่ได้
อ่า
เพราะถ้าไปขายทุกวันเราก็จะไม่มีเวลาทำสวนครับ
อ่า
ก็จึงเปิดขาย2วันวันที่เหลือก็ทำสวน
อืม
แล้วก็เก็บผลผลิตไปขายครับ
อืม
ครับ
ก็มันรู้สึกปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็ใส่ใจในเรื่องสุขภาพกันเยอะมาก เราก็จะมาเลือกซื้อตลาดเนี่ยเป็นประจำค่ะ
ก็ที่นี่เขารับประกันนะว่าเขาไม่มีสารพิษ เวลากินก็มั่นใจหน่อย
เหมือนลดการสะสมของสารเคมีที่เราอาจจะได้จากสิ่งต่างๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ โดยเฉพาะพวกอาหาร เพราะว่าเราทำงานเราก็ไปทานข้าวนอกบ้านอยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่ทราบว่าเขาผสมอะไรบ้าง แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราซื้อไปแล้วเราทำเองที่บ้าน มันก็ปลอดภัยขึ้นน่ะค่ะ
อ๋อเขาเป็นของที่มีคุณภาพนะเชื่อถือได้นะ ก็เลยมาอุดหนุนเขา
ซึ่งคนทั่วไปก็จะรู้กัน คนแถวนี้รู้กันว่าถ้าอยากกิน ของปลอดสารพิษ ผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษ
ครับ ต้องไปที่
ให้ไปที่นี่ให้ไปที่ตลาดสุขใจนะฮะ
ตลาดสุขใจครับ ครับ
และทีนี้พี่ผมสงสัย เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นแล้วทั้งรายการผมก็ยังคงสงสัยอยู่ว่า ฝรั่งกิมจูครับ ฮิตเหลือเกินพี่
ครับ
ใครใครก็ขายกันนะ
ครับผม
เรามีช่องทางขายอย่างอื่นนอกจากตลาดที่เราไปขายเองบ้างไหมพี่ทำไมเราถึงขายได้ดีทั้งที่ คนก็ขายกันเยอะแยะ
นอกจากไปขายเองแล้วเนี่ยก็มีการส่งห้างท็อปนะครับห้างเซ็นทรัลแล้วก็ส่งโรงแรมบ้างครับ
ครับ อืม
แล้วก็ไปออกบูธมีการออกบูธเดือนละ1ครั้งนะครับแล้วที่
อ่า ออกบูธนี่คือออก อะไรครับรองเท้าเนี่ยฮะ
ครับรองเท้าไม่ใช่
<laughs> ไปออกบูธ
ขายของครับ
ไปตามงานขายของตามงานอ่ะฮะ
ไปตามงานครับผมแล้วก็มีช่องทางการขายออนไลน์
ขายออนไลน์
ครับ
เราขายฝรั่ง ขายผลไม้ออนไลน์กันได้แล้วเหรอครับ
ใช่ครับก็รวมกลุ่มกัน
อ่าฮะ
แล้วก็ <coughs> เปิดออนไลน์
ครับ
ก็จะมีออเดอร์ส่งเข้ามาแล้วทีนี้กลุ่มก็มีหน้าที่รวบรวม
อ่า
แล้วเราก็วิ่งไปส่งวิ่งไปเองครับ
อ่า สั่งเท่าไหร่เราก็มีเพราะว่าเราก็รวมกลุ่มเกษตรกรเพจชื่อเพจอะไรครับพี่
ครับ ครับ เป็นสุขใจออร์แกนิกครับ
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ผมถามพี่หน่อยพี่ถ้าสมมุติว่ามีเกษตรกร ท่านอื่น
ครับผม
ที่ดูอยู่นะฮะ อยากจะมารวมกลุ่มกับเราด้วย ยินดีไหมพี่
ยินดีครับ
มีข้อแม้ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เปิดรับครับใครที่แต่ก็ต้องทำอินทรีย์อย่างแท้จริงนะครับ
อ่า
ก็ต้องทำตามข้อกำหนดของกลุ่ม
ครับ
ครับอยากจะอยู่กลุ่มไหน ท่านใดที่อยู่เขตกรุงเทพนครปฐมเราก็มาดูว่า ในนครปฐมมีกลุ่มกี่กลุ่มที่ใกล้บ้านท่านจะได้ไม่ต้องไกลมาก
อืม
ในกรุงเทพมีกลุ่มอะไร ที่อยู่ใกล้เราก็จะเลือกให้อยู่กลุ่มนั้น ครับเพื่อที่จะง่ายสะดวกในการไปตรวจสอบ
เพื่อจะได้สะดวก หนึ่งตรวจสอบสองช่วยเหลือกัน
มัน ช่วยเหลือกันครับมันจะได้ไม่ไกลกันเพราะเวลา
ฮะ ช่วยเหลือกันช่วยกันดิวเรื่อง ขอผลไม้อันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ เวลาไกลกันมากก็มันยากในการดูแลครับดูแลกัน
แต่เรายินดีแหละนะฮะ
แต่ยินดีครับ
ถ้าเกิดเกษตรกรท่านใดที่คิดจะทำเกษตรอินทรีย์นะฮะแล้วมารวมกลุ่มกับพี่เขานะฮะ
ครับ
ขอแค่เป็นการเกษตรอินทรีย์แบบแท้จริงจริงๆเท่านั้นนะครับมารวมกลุ่มกันได้เลยนะฮะสามัคคีกันไว้จะได้ช่วยกันขาย
ครับ ถึงไม่แท้เข้ามาก็ต้องแท้ครับเพราะว่าผมเข้มแข็งแล้วก็ตรวจอย่างแท้จริงครับ
นะ เข้ามา สมมุติว่าไม่แท้แล้วเข้ามาอยากจะได้ความรู้ล่ะ
ได้ครับ
เราก็ยินดีให้ความรู้เพื่อให้เขาเป็น
ยินดีครับ
เกษตรอินทรีย์ที่แท้จริง
ใช่ครับ
นะพี่นะ
ครับ
อ๋อโอเคพี่อ่ะวันนี้ครับพี่ครับได้รับความรู้จาก พี่เก่งนะครับคุณบัณฑิตเกิดมณีอีกแล้วครับนะฮะมากมายเลยฮะ
ครับ
พี่ฝากอะไรถึงเกษตรกร ชาวไทย อีกสักครั้งครับพี่ครับ
ครับ ก็ฝากถึงเกษตรกรไทยครับที่ อยากจะมาทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็ ไม่มีความมั่นใจว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ย มันดียังไงแล้วมันสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ไหมเวลาทำมาแล้วเนี่ย คุณภาพชีวิตมันดีขึ้นไหมแล้วจะทำสำเร็จไหมเนี่ยก็ขอให้มีความมั่นใจใจต้องมาอันดับหนึ่งเลยครับ เราอย่าไปมุ่งหวังในเรื่องของ เงินทองมาก ทำอย่างพอเพียงอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้กล่าวไว้ก็คืออยู่อย่างพอเพียง คำว่าพอเพียงก็คือเราปลูกเองใช้เองกินในสิ่งที่ปลูกปลูกในสิ่งที่กินวันใดเราปลูกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยมันแสดงว่าเราพอเพียงแล้วทีนี้เราก็จะต่อยอด เพิ่มผลผลิตสามารถที่จะเอาไปขายได้ ทำสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ครับอย่าไปมุ่งหวังว่าทำแล้วจะต้องได้เงินได้ทองคือต้องใจต้องมาก่อนครับเพราะว่าเราต้องมีความอดทนเกษตรอินทรีย์ต้องมีความขยันหมั่นเพียรใส่ใจมากกว่าเคมีครับ
เพราะทางด้านความสามารถของเกษตรกรไทยแล้วพี่คิดว่าไงฮะ
ความสามารถของเกษตรกรไทยผมคิดว่าทำได้กันทุกคนครับขอให้เชื่อมั่นว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ย สามารถทำได้จริงครับ ทุกวันนี้หนี้สินผมหมดแล้วของครอบครัวนะครับจากที่เป็นหนี้เป็นสินจากการทำเคมีตอนนี้ทำเกษตรอินทรีย์ชีวิตดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับครอบครัวมีความสุขหนี้สินก็หมดไปครับ
หลายแสนนะ
ครับก็3-4 แสน
3-4 แสน
ครับ
จากการทำเกษตรเคมี
ใช่ครับ
พอมาทำอินทรีย์ก็ นะฮะเป็น 5-6 แสน
ครับ
ใช่ก็หมดนี่ไปนะฮะ
<laughs>
โอเคเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้รับความรู้ จาก คุณเก่งบัณฑิตเกิดมณีนะฮะมาไขความลับของขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินในวันนี้ให้เราอีกแล้วครับนะฮะเต็มเปี่ยมนะพี่นะครับเอาละขอบคุณพี่อย่างเป็นทางการครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ และท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติม หรือยังสงสัยอะไรใด ๆ ก็ตามนะฮะโทรมาถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับนะฮะวันนี้ครับรายการขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินนะครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยอินทรีย์ที่มีสารสกัดจากเลือดปลาตราซูเปอร์นะครับลาไปก่อนแล้วครับผมแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันและเวลาเดียวกันนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เอาล่ะทีนี้เราลงยังไงเราลงยังไงพี่
นั่นน่ะดิ
<laughs> นั่นน่ะสิ ไอหมานี่พี่ปลูกนานไหมฮะหมาเนี่ย
มานี่ปลูกมา2 ปีแล้วครับ เห่าไม่เลิก
ถ้าผมตกน้ำช่วยผมด้วยนะพี่นะ
ครับเดี๋ยวตกไปเดี๋ยวเขาช่วยครับ